สวัสดีครับผู้ชมที่รัก นี่คือช่อง One Minute รู้ทุกเรื่อง วันนี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของชายผู้เปลี่ยนโลกทั้งใบ ด้วยความเชื่อว่า ข้อมูลต้องเข้าถึงได้สำหรับทุกคน นี่คือเรื่องของเซอร์เกย์บริน หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Google และผู้อยู่เบื้องหลังวิสัยทัศน์ แห่งการจัดระเบียบความรู้ของมนุษยชาติ เซอร์เกย์บริน เกิดเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ที่กรุงมอสโก ประเทศรัสเซีย ในยุคนั้นคือสหภาพโซเวียต ในครอบครัวชาวยิว ซึ่งต้องทนทุกข์ภายใต้ระบบปกครองคอมมิวนิสต์ที่กดขี่เสรีภาพทางความคิด พ่อของเซอร์เกย์เป็นนักคณิตศาสตร์ ส่วนแม่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในหน่วยงานรัฐ เมื่อเซอร์เกย์อายุได้ หก ขวบ ครอบครัวของเขาก็อพยพมายังสหรัฐอเมริกา เพื่อหนีความกลัวและความไม่เสรีของบ้านเกิด ชีวิตในอเมริกาเปิดโลกใหม่ให้กับเซอร์เกย์บริน เขาเติบโตในบ้านที่รักวิทยาศาสตร์ เขาอ่านหนังสือคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ยังเล็ก และในช่วงมัธยม เขาก็เริ่มเขียนโค้ดได้ด้วยตัวเอง พบกับ LarryPage และจุดกำเนิด Google ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ขณะเรียนต่อระดับปริญญาโทด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด เซอร์เกย์ได้พบกับชายหนุ่มอีกคนชื่อ LarryPage ทั้งสองมีความคิดแปลกๆเหมือนกัน ความคิดที่ว่าอินเทอร์เน็ตควรถูกจัดระเบียบ ไม่ใช่แค่ให้คนค้นหา แต่ให้เข้าใจสิ่งที่เราต้องการ พวกเขาเริ่มพัฒนา PageRank อัลกอริทึมที่จัดอันดับหน้าเว็บ ไม่ใช่แค่ตามคำค้น แต่ตามความสำคัญที่วัดจากจำนวนลิงก์ที่เว็บไซต์อื่นเชื่อมมายังหน้านั้น ภาพและความรู้คือเข็มทิศของอนาคต เซอร์เกย์ไม่ใช่แค่นักเทคโนโลยี เขาคือนักอุดมคติที่ใช้คณิตศาสตร์เปลี่ยนโครงสร้างโลก เขาสร้าง Google ไม่ใช่แค่หารายได้จากคำโฆษณา แต่เพื่อให้ความรู้เดินทางข้ามพรมแดน โดยไม่ถูกปิดกั้นด้วยอำนาจใด ๆ เขาคือผู้ชายที่เคยวิ่งหนีเผด็จการ แต่สุดท้ายก็ใช้ข้อมูลต่อสู้กับมันในระดับโลก และนี่คือเรื่องราวจากช่อง One Minute รู้ทุกเรื่อง ถ้าคุณชอบสาระดีๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันในตอนต่อไป สวัสดีครับ